สีแดงนี่เยี่ยมไปเลย สีฟ้านี่ก็เหมือนกัน ฉันชอบทาสีจังสนุกมากๆเลย นี่เธอทาบนที่ของฉันนะ เอาสีของเธอไปห่างๆสีฟ้าของฉันเลย โอ้ไม่มีทาง เธอไม่รอดแน่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคิดว่าไงล่ะ เอานี่ไปเลย นี่แหละที่ฉันคิด โอ๊ย เธอนี่มันแย่ที่สุดเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะทำกับฉันแบบนี้ ก็เธอเริ่มนี่ พร้อมสำหรับ challenge ต่อไปหรือยัง กระบองเพชรหรอ เธอแพ้แง่แก่ เฮ้ยยะ เธอนั่นแหละ เริ่ม ควรจะง่ายนะ ต้องเติมพลังกันหน่อย ไม่ต้องเครียด เธอเป็นคนที่มีปากกา ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จสักที เห็นความต่างไหม ยากจะตาย ใช่หรือเปล่า นั่นอะไรยะ ดูแล้วเรียนรู้นะ ฉันจะลากฟองน้ำลงตามกระดาษ แล้วก็เอาอันเล็กกว่าไว้เป็นก้าน แล้วก็ดอกมัน ที่เหลือก็แค่เติมรายละเอียดลงไป เอาไปเข้ากรอบที่หลังดีกว่า ว่าไงยะเธอ คือมันก็เขียวทั้งคู่อ่ะ อย่ายอมแพ้นะ นี่เหมือนมาแข่งเลยนะเนี่ย ชิลเวอร์ ว้าว พิญญาตากระบองเพชร เธอว่ามีลูกกวาดข้างในไหม มีวิธีเดียวที่จะรู้ ฉันจะเอาผ้าผูกตานะ โอเค ได้เวลาออกแรงหน่อยแล้ว สุดยอดเลย ดูสิ เธอว่าอะไรนะ หายไปไหนแล้วแม่คุณ ฮัลโหล แพ้เอง เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ลูกกวาดพวกนี้มาจากไหนน่ะ คราวนี้น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษ แสดงตัวมาเร็ว นี่อะไรน่ะ เค้กเหรอ ต้องงี้สิ ด่านนี้คงจะยากสักหน่อยนะ เฉพาะเธอละมั้งจ๊ะ กฎต้องเป็นกฎนี่นะ เราควรเปิดดูไหม ท็อปปิ้งล่ะ แล้วก็สวยไปหมดเลยด้วย ฉันจะเอาอันไหนดีนะ ถั่ว M&M คือจุดอ่อนใหญ่หลวงของฉัน ฉันจะวางทั้งหมดลงไปแบบนี้เลย เรื่องที่ดีก็คือมีชั้นสองด้วย โรยลงไปเลย สุดยอด น่ากินแล้ว พอไม่ใช้มือฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ย ติดขัดไปหมด ได้แล้ว มานี่เร็ว ก็ไม่สวยนัก แต่ก็ได้ผล แย่ คราวนี้ถึงตามาร์ชเมลโล่อ่ะฮะ ได้แล้วลงไปเลย สวย M&M ด้วยเลย แย่เธอโอเคใช่ไหมเพนนี ไม่เคยรู้สึกดีเท่านี้เลย และคราวนี้ก็กินกันได้ พร้อมเมื่อไหร่เอาเลยฮะ มุมนี้ประหลาดมาก เดี๋ยวก่อนสิ อยากได้มือสักข้างไหม เธอได้แน่ เห็นไหม ว้าว ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือมากเลยนะ เธอมีอะไรสักอย่างติดหน้าแน่ ไม่ต้องห่วง ฉันจะทำให้เท่าเทียมกันนะ โอ้ ลิลลี่ คราวนี้เราก็เละทั้งคู่แล้ว เห็นไหม ฉันใช้แค่มือเดียว ฉันทำตามกฎนะ เฮ้ เราได้รับรางวัลด้วย คราวนี้ก็นับว่าคุ้มค่าสุดๆแล้ว พนันได้ว่าฉันกินหมดนี่ได้ ฉันจะขอพักสายตาสัก5 นาทีนะ ว่าไงคุณปากกา เยี่ยมสุดๆเลย ตอนนี้ในหัวเธอคิดอะไรอยู่นะ ฝันอยู่นี่เอง หมายความว่าได้เวลาสำหรับความสนุกเล็กๆน้อยๆแล้ว อย่าเพิ่งตื่นนะ ถ้าเธอยังไม่หยุดขยับนะ เธอแบมืออยู่งั้นเหรอ เหมือนเธอให้โอกาสฉันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ รู้แล้ว จะมีอะไรเหมือนการเห็นเลือดจนตื่นเต็มตาล่ะ ฉันว่าเท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว กาวนี้น่าจะช่วยจัดการหน้าตาของแผลได้ดีเลย ดูดีนี่นะ อู้มันฝรั่ง ที่จริงแล้วมาทำให้แผลปลอมดูสมจริงสุดยอดกันอีกดีกว่า แผลรสซอสมะเขือเทศไง ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าจะต้องบรรเจิดสุดๆไปเลย ฮะ อะไรนะ มือฉัน ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องบาดเจ็บไม่ตลกเลยนะเจ๊ก ฮะ เดี๋ยวนะ เจ๊ก ก็ได้ฉันไม่โกรธแล้วก็ได้ <laughs> เป็นการแกล้งที่เยี่ยมสุดๆเลยนะหลงกลเต็มเป่า <laughs> เปิดเร็วซาร่า เธอด้วย ฉันได้แบบสีแดง สวยงามมากเลยใช่ไหม แน่นอนว่าเราต้องใช้เจ้าหนูนี่ เตรียมตัว ระวัง จ้วงเลย จะอยากได้ขนมปังไปทำไม ในเมื่อคุณกินไอ้นี่ด้วยช้อนพูนๆได้ อย่าลืมหายใจบ้างนะซาร่า ส่วนตัวฉันชอบหม่ำแบบคำใหญ่ๆทีเดียว หรือยังไงก็ได้ที่ฉันใส่เข้าปากได้ เริ่มจะอิ่มแล้วแฮะ แน่นอนล่ะ เดี๋ยวสิ ทำไมต้องปล่อยให้สีสวยๆนี่เสียเปล่าล่ะ ได้เวลาใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นศิลปินในตัวเราแล้ว มาดูสัดส่วนกันหน่อยสิ ส่วนฉันแค่วาดไปตามใจชอบ เอาล่ะ มาดูกันเลย นั่นฉันเหรอ ว้าว ภาพเหมือนพวกเราเดะเลย กล้าพูดนะยะ ใครบางคนต้องไปทำการบ้านศิลปะบ้างนะ ศิลปะเป็นเรื่องความชอบของแต่ละคนนี่ จริงไหม ฉันรู้สึกเหมือนจะดวงดีรอบนี้ อ้าว น่าผิดหวังแฮะ นึกว่าจะได้เล่นชาเลนจ์ซะอีก โอเค รอบนี้ฉันจะใช้อะไรดี ใหญ่ไป ไม่ได้ ไม่เหมาะ นี่ละยอดเยี่ยม ฟักทองไม่ได้ซับซ้อนอะไร ก็วงกลมสีปกติ รอบนี้ฉันต้องชนะ โอเค อันนี้พอไหว ฉันจะค่อยๆ เริ่มทีละซี่ แล้วก็จุกก้าน ทีนี้ก็เติมสีลงไป ใช้เฉดสีต่างกันหน่อย มันจะได้ออกมาสวยๆ ฉันก็ happy กับมันนะ เธอคิดว่าไง นี่ ตื่นสิ ฮัลโหล ยูฮู ตื่น ตื่น เราควรจะวาดรูปนะ ฉันตื่นแล้ว เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ ฟักทอง เยี่ยม หมดเวลาแล้ว ทำได้ดีที่สุดแค่นี้อ่ะ เธอมีอะไรติดหน้านิดหน่อยแน่ จริงเหรอ อะไร โห หน้าเลอะสี เหมาะกับเธอดีนะ เย่ ได้รางวัลอะไรเอ่ย น้ำฟักทองเหรอ ไม่น่าไหว ฉันรู้สึกประหลาด เกิดอะไรขึ้น ฉันมีหัวเป็นฟักทองเหรอ อย่างน้อยเธอก็ได้ costume สำหรับฮาโลวีนครั้งต่อไปแล้วนะ ฉันเกลียดเกมนี้ หน้าฉัน หน้าสวยๆของฉันกลับมาแล้ว โทษทีฉันผวาสติแตกฉันจะไม่ดื่มเจ้านี่อีกแล้วเอาไว้ตรงนั้นเลย รอไม่ไหวแล้วว่าต่อไปจะเป็นอะไร ไม่มีทางน่ะเบอร์เกอร์หน้าตาน่ากินนั่นโอ้พระเจ้าครั้งนี้ต้องยากแน่ต้องดูให้แน่ใจว่าสัดส่วนของฉันถูกต้อง โอ้ยไม่ได้เรื่องรู้แล้วไม้บรรทัดช่วยได้ โอเคฉันวัดมาได้แล้วคราวนี้จุดกึ่งกลางที่ฉันจับภาพมาก็คือฉันต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง ฮะใกล้จะไม่มีเวลาแล้ว ดินสอสีอยู่นี่ไง <laughs> เห็นได้ชัดว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดคือสีชอล์ก ฉันวาดขนมปังแล้วตอนนี้ก็เป็นซอสมะเขือเทศผักกาดหอมและมัสตาร์ดจะลืมแผ่นเนื้อในเบอร์เกอร์ไม่ได้เลยและแน่นอนว่าต้องเติมขนมปังชิ้นล่างด้วย ว้าวออกมาเยี่ยมไปเลย โอ้ไม่ฉันอยากให้เรามีเวลาอีกนิดจัง ฉันทำได้มากสุดเท่านี้แหละ เยติดูของฉันสิคิดว่าเป็นไงมั่ง yes ฉันว่าเขาชอบนะ ว้าวแต่เดี๋ยวสิเบอร์เกอร์มันหุ้มอยู่ในก้อนน้ำแข็งนะ แล้วฉันจะกินเบอร์เกอร์ก้อนน้ำแข็งนี้ยังไงล่ะ <laughs> เบอร์เกอร์เธอเป็นก้อนน้ำแข็งนี่ การใช้เฉดสีฟ้าทำให้ดูดีขึ้นหนูจะลองดูนะคะ แต่ความหิวทำให้ไม่มีสมาธิเลย ยังไม่ใกล้มื้อเที่ยงเลย เพราะฉันเป็นคนทำเหรอนั่นช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหม ได้ค่ะครู ฉันรู้วิธีจะหยุดท้องร้องนี่แล้วต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สักหน่อย ขั้นแรกแกะห่อออกก่อนเบาๆห้ามกินลูกอมในคาบ ไม่ได้ผลแฮะ ฉันจะทำยังไงดี รู้แล้วคำตอบอยู่ใกล้ๆนี่เอง หยิบจานสีธรรมดามา แล้วใช้คัตเตอร์แงะสีออก แกะห่อลูกอมออก เริ่มที่สีเหลืองแล้วกันกดมันบนมือของคุณแล้วกลิ้งให้เป็นลูกบอล เยี่ยมเลย หยิบจานสีมา แล้วกดลูกอมในช่องที่ว่างอยู่ ใช้นิ้วกดเพื่อให้มันเต็มช่อง แจ๋วเลย และความสนุกก็เริ่มต้นขึ้น สีส้มคือรสโปรดของฉัน ต้องเคี้ยวเร็วๆ อร่อยฟินเวอร์ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ กำลังลงสีท้องฟ้าค่ะครู ดูดีใช่ไหมคะ ก็คงงั้น เกือบไปแล้วเชียว ต้องกินให้เสร็จก่อนเธอกลับมา สีฟ้าตรงนี้เติมตรงนี้หน่อย เห็นแล้วหวนคิดถึงอดีตจัง ตอนนั้นฉันยังเป็นเด็กน้อยว่ายน้ำอยู่แถวปะการัง เล่นกับปูไล่ม้าน้ำลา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 คิดถึงบ้านจัง เสียงร้องเพลงจับใจจริงๆ ฉันไม่เคยเห็นนางเงือกงามแบบนี้มาก่อน ทำไมหมอนั่นจ้องฉันแบบน่าสยองจัง เฮ้ เธอน่ะจะเอาอะไร เยลลี่หนอนของโปรดฉัน อร่อย อะไร เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ เยลลี่หนอนฉัน เธอกินของฉันไปเหรอ ฉันเปล่า ลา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  เธอนั่นแหละ เธอก็รู้ ว้าว จับใจจริงๆ กุญแจไขคุก ฉันขอแล้วนะ ขอบใจ อีกเดี๋ยวฉันก็จะได้กลับบ้านแล้ว ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เห็นแล้วเราได้เวลาว่ายน้ำหนี เฮ้ยยายนั่นไปไหน ทำไมประตูคุกเปิด แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเยลลี่หนอนฉัน เฮ้ย กลับมาก่อน ตื่นเต้นจัง ฉันก่อนนะ นี่ใช่ที่ฉันคิดหรือเปล่าเนี่ย ลูกอมสีฟ้าแบบแข็งหรอ บลูราสเบอร์รี่ มันอร่อยมากเลย ฉันว่าฉันกินได้ทั้งจานเลย อีกเม็ดนะ ฮะ โอ้โอ จู่ๆก็รู้สึกหนาวขึ้นมาแฮะ แปลกแฮะ มือของฉันกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว รู้สึกเจ๋งดีแฮะ อะไรน่ะ เฮ้ รับนะ นาโอมิ เหวอไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้แฮะ รู้แล้วต้องทำให้ร้อนขึ้นสักหน่อย เอาแล้วนะ โอ้ไม่ มันเผ็ดชะมัด ว้าว เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ อย่างน้อยฉันก็จัดการแก้ปัญหาได้นะ ทีนี้ก็ตาฉัน ว้าว มันดูเหมือนเท้าเล็กๆเลย โอ้มันรสชาติเหมือนฟรุตพันช์เลย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ท่าทางเท้าฉันจะอยากเดินนะเนี่ย ใช่ ต้องไปแล้ว ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่ต้องไปแล้วล่ะ ลาก่อน Cool it down, boy. โอ้ ขอบคุณมากค่ะ พวกคุณใจดีจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้เจอเธออีกหรือเปล่า เท้าของเธอพาเธอไป ทันทีหลังที่เธอกินเจ้านี่ ฉันเป็นห่วงเธอมาก เฮ้ โทมัส นาโอมิ นั่นเธอจริงๆสินะ ขอบคุณนะครับคุณนักสืบ เธอสนุกไหม ฉันคิดถึงเธอมากเลย โล่งใจจริงๆ ลงสีนิดๆหน่อยๆ ไม่เคยไม่เป็นที่สังเกต ดูดีมากเลยอะ ผลงานนั้นสุดยอดเลย ไม่เหมือนของฉัน สีขาวดำน่าเบื่อแฮะ ขอยืมสักสีหนึ่งได้ไหม ได้โปรด รับไปสิ ทีนี้ก็ดูสดใสขึ้นแล้ว ฉันขอยืมสีม่วงหน่อยสิ ก็เอาไปซะสิ ทำไมเธอไม่เอาสีของตัวเองมานะ สีส้มด้วยนะ ขอบใจ เอาจริงดิ มันไม่เข้าท่าแล้วนะ นี่ เธออยากจะได้สักอันไหมนะ เยี่ยมเลย นำขนมที่งอได้แบบนี้มา และเหลามันให้เหมือนดินสอ เมื่อเสร็จแล้วให้ใส่ยางลบเข้าไปแบบนี้ ขอสีหน่อยจ้า ถ้าอยากได้ละก็ ขอบใจ มันเป็นอะไรเนี่ย สีพวกนี้มีวันหยุดเหมือนกันหรอ เปล่า ก็แค่ขนมน่ะ นี่เห็นเป็นเรื่องตลกหรอ มันอร่อยตั้งหาก อย่างที่รู้ๆกันกินให้อร่อยนะ ว้าวเกิดอะไรขึ้นเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงน่ะดูอุปกรณ์งานศิลปะพวกนี้สิ เฮ้นั่นอะไรน่ะ ดูเหมือนจะเป็นศิลปินสัตว์ประหลาดเยตินะ โอ้ไง ฉันว่าเขาอยากให้เราทำงานศิลปะนะ โอ้เป็น challenge นั่นเองโอเคงั้นก็ได้ โอ้ท่าทางเยติจะเอา challenge แรกมาให้แล้ว ดูเหมือนจะเป็นปลานะ โอเคฉันว่าฉันจัดการอันนี้ได้ แต่ฉันควรจะเริ่มยังไงดีล่ะรู้แล้วแค่วาดเส้นโค้งงอแบบนี้จากนั้นก็เติมรายละเอียดเข้าไป อย่าลืมเกล็ดปลาทั้งหมดด้วยนะส่วนบนปลาตัวที่สองเขาจะมีลายเหมือนฉลามเสือ และตอนนี้ก็ถึงปลาตัวสุดท้ายเขาเปลี่ยนสีแปลงตัวกลมกลืนไปกับสาหร่ายทะเลได้การระบายสีภาพนี้คือส่วนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยเขาทำอะไรอยู่อ่ะ ขอแอบดูนิดนึงนะ โอ้ไม่เวลาหมดแล้วฉันต้องใช้เวลาอีกหน่อยนะ เขาแช่แข็งฉันโว้ฉันว่าเธอควรจะฟังที่เยติบอกนะ แต่ยังไงฉันก็วาดรูปของฉันเสร็จแล้วฉันวาดปลา3ตัวและระบายสีด้วยนะ ฮะเขาเสกปลาออกมาแล้วยังเป็นปลาของจริงด้วย แล้วฉันควรจะเอามันไปทำอะไรดีล่ะฉันไม่กินเข้าไปแน่นอน โอ้เฮ้เขาเปลี่ยนปลาเป็นซูชิแล้วแบบนี้ฉันกินได้แน่มีทั้งตะเกียบและของทุกอย่างเตรียมไว้ด้วย ได้เวลาหม่ำแล้ว สดและอร่อยมากๆ โอ้ใช่แล้วนาโอมิยังแข็งอยู่เลย แล้วเธอล่ะ โอ้ในที่สุดฉันหนาวสุดๆไปเลยเอาซูชิฉันไปกินสักหน่อยสิขอบใจนะโทมัสหวังว่าจะไม่ถือนะ อ่ะไม่มีอะไรเลิศเท่าลิปใหม่ฉันจะแต่งหน้ายังไงก็ได้ตามใจเช่นลิปแดงแรงฤทธิ์ ดูดีมากเลยเนอะ เฮ้ยฉันเกลียดที่สุดเลยเวลาเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะโชคดีกับการแต่งตามากกว่าก็ได้เนอะ ดูสีฟ้า baby blue นี่สิ ว้ายส่งตัวไม่อยู่ ไม่ได้ละยี่ห้อนี้มันทรยศ พอกันทีกับเธอสองคน เขาขอโทษ พวกเธอต้องชดใช้นะยะฉันรู้ดีเลยว่าจะต้องจัดการยังไง เธอเปิดก่อนเลย โอ้ขอบใจนะ ว้าว นี่ดู มีความน่าร้อนนะ อยากรู้จริงว่ารสชาติจะเป็นยังไง สดชื่นมากๆ ต้นปาล์มนี่ก็เจ๋งนะ โอ้ ดูสิ มีฟองเพียบเลย ฉันอยากให้มีอีกจัง โชคดีที่มีหลอดอันนี้ ยอดไปเลย โอเค แล้วฉันได้อะไรนะ ว้าว ลูกตา ฉันจะโรยขนมลงไปบนนี้นะ เปิดฝาออกแล้วก็โรยเลย เหนียวนุ่มดีจังเฮ้ยฉันเริ่มจะเสียใจแล้วสิ ยี่แย่ ฉันจะเอานั่น เฮ้ย นี่มันของฉันนะ เดี๋ยวสิ แต่ฉันดื่มไปแล้วนะ นี่เหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์เลย โอเค ฉันน่าจะทำเกินไปสักหน่อย แต่มันก็เจ๋งดีหรอกนะ ว่าไปแล้ว แค่ดึงออกเหมือนพลาสติกเลยละกัน เฮ้ ไม่เห็นน่ากลัวเลยนี่นา ใครจะสนเรื่องใช้มืออีกล่ะ ที่ฉันต้องใช้มีแค่ปากเท่านั้น นี่อะไรน่ะ คือยังไง ฉันเป็นเจ้าหญิงนางฟ้าแล้วหรอ เจ้านี่จะเย็นแล้วนะ โอ๊ย กลับมานี่นะ หยุดขยับได้แล้ว โอ้ เพนนี อะไรหรอ ช่วยเลิกย้ายที่เบอร์เกอร์ของฉันได้ไหม งั้นฉันเป็นคนทำไอ้นี่หรอกหรอ เพนนี ฉันเป็นคนทำหรอ ฉันหิวอ่ะ มันเป็นอุบัติเหตุนะ ฉันสาบานได้ ฉันจะทำให้มันกลับมาเอง โอเคไหม โทษที ฉันยังเป็นมือใหม่อยู่นะ ฉันกินไอ้นั่นไม่ได้นะ แล้วนี่ล่ะ ใช่เบอร์เกอร์ของเธอไหม โอ้เอาเลยไหม ฉันจะจับให้เราทั้งคู่เอง เพื่อนที่กินด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ จานนี้อร่อยมากจริงๆ ขออีกที่ค่ะ เล่นสงครามนิ้วโป้งกัน จะได้ดูว่าใครจะได้เปิดก่อน ฉันชนะ แต่เวลาดูว่ารอบนี้ฉันได้อะไร ถ้วยเต็มไปด้วยบะหมี่ มือเดียวเหรอ แซงเลย โอเค ไหนดูซิของฉันได้อะไร เย้ ฉันก็ได้บะหมี่เหมือนกัน ห้ามใช้มืออีกแล้วเหรอ ได้ ก็เหมือนเดิมมาแหละ โอเค ทีนี้ฉันต้องไม่ใช้มือ อย่างน้อยกินบะหมี่แบบนี้ก็ง่ายน่ะ ว้าวเธอนี่กินจริงจังเต็มที่เลยไม่มีช้อนส้อมให้ฉันสงสัยต้องใช้มือซะแล้วมั้ง อีฉันละไม่อยากแตะโดนเลย กินไปเถอะบะหมี่อร่อยจะตาย แว่ฉันไม่อยากกินนี่นา ไม่มีใครเห็นงั้นฉันก็เทบะหมี่ลงพื้นเลยแล้วกัน บะหมี่อร่อยจังโอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ บะหมี่เทลงมาบนหัวฉัน <laughs> เธอน่าจะกินบะหมี่ไปซะให้หมดนะผมเธอเป็นบะหมี่ไปแล้วหากลิ้งเลย อร่อยนะโอ้ดูหนูสิกินสลัดรักสุขภาพเหลือเกิน แม่ภูมิใจจริงๆ นี่มันพายุซัดเข้าอ่างล้างจานหรือไง กินแล้วไม่ยอมล้างจานนี่ เฮ้ยก็ได้ล้างเดี๋ยวนี้แหละ คนจะกินมื้อเที่ยงสงบสงบก็ไม่ได้ เจ้านี่เห็นแล้วนึกถึงอะไรนะนุ่มนิ่มฟูยวบ เหมือนกับเค้กที่อยู่ตรงนั้นเดะฉันรู้แล้วว่าจะทำอะไรดีชอบกินเค้กไหม เริ่มด้วยสีผสมอาหารสีเขียวผสมกับน้ำให้เข้ากันจนเป็นสีเขียวเข้ม ทำเหมือนกันกับสีเหลืองทีนี้ก็ได้เวลาทาลงบนเค้กด้านหนึ่งจะเป็นสีเหลืองสดให้มันชุ่มโชกเลยนะจะได้สีสด แต่เวลาทาอีกด้านแต่รอบนี้เราจะทาสีเขียวนะ หน้าตาคุ้นๆหรือยัง ผลงานสุดปังของฉันแม่มาแล้ว ยังไงทำไมยังไม่ล้างจานอีก นี่ยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆงั้นเหรอ ฟองน้ำนี้อร่อยชะมัด คาดไม่ถึงเลยมุกนี้ แม่ไม่ชอบหรอไม่มีอะไรนะแม่ แค่เค้กย้อมสีเองแม่เห็นไหม ลูกนี่มุกเยอะนักนะ <laughs> ก็มันอดไม่ได้นี่ เค้กฟองน้ำ ฉันเลือกสีเขียว โอ๊ยตายอะ ผ้าขนหนูจริงดิ ถึงเวลาต้องใช้อะเนอะ ฉันเลือกสีส้ม ฉันละรออันนี้มานาน สวยดีเชียวว่าไหมที่โรยหน้าเค้กสายรุ้งมาแล้วจ้าหรือบอกว่าลงแล้วจ้าดีล่ะ ลงมาเลยเต็มๆงั้นเลยนะ อย่างกับเป็นวันเกิดฉันแน่ เย้วู้ฮู้ เอ้ยระวังหน่อย กลัวเหรอ นี่ฉันเพิ่งเช็ดตัวไปนะ <laughs> ฉันว่าฉันควรขอขึ้นค่าแรงนะ พิพิธภัณฑ์นี้น่าเบื่อจริง ไม่เห็นจะเจ๋งอะไรขนาดนั้นเลย โว้ทีน่าดูตรงนั้นสิ กล้วยสีม่วงล่ะ ต้องอร่อยแน่เลย มาเร็ว มาดูสิ เออจริงด้วยเธอ เจ๋งอะ เธอคิดแบบเดียวกับฉันป้า อะไรไม่ได้ นั่นงานศิลปะนะเธอ นั่นแหละ ฉันยิ่งอยากได้เข้าไปใหญ่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เราต้องซวยแน่ มาหาฉันสิเจ้ากล้วยม่วง โดนจับได้แล้ว ฉันไม่อยากเข้าคุกนะ โว้ว <laughs> เราอยู่ในชาเลนจ์ล่ะ